เรามันเป็นอ่าเขาเรียกว่า พ่อค้าพ่อค้าหน้าอ่อน <laughs> พ่อค้าหน้าอ่อน สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่งานอ่า ที เอ็น พี เอ นะครับ งานปลาคาร์ฟประกวดปลาคาร์ฟที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ ตอนนี้ก็พาลูกชายตัวเล็กมาเที่ยวงานด้วยก็นี่นะครับเป็นบรรยากาศของวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ สิบห้านะครับ กุมภาพันธ์ วันนี้จริงๆแล้วก็เขาก็จะไม่ได้เปิดให้ให้กับบุคคลทั่วไปเข้ามาดูนะครับเพราะว่ามันเป็นวันตัดสินปลา พรุ่งนี้นะครับถึงจะมีการตัดสินปลาแล้วก็จะเปิดให้เข้าชมส่วนตรงนี้จะเป็นงานประกวดปลาถุงนะครับ ปลาถุงเนี่ยจะถูกประกวดในวันอาทิตย์พรุ่งนี้นะครับก็จะมีถุงวางเรีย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 งกันแล้วก็จะมีกรรมการเดินเข้ามาตัดสินนะครับจะตัดสินในวันพรุ่งนี้ส่วนปลาบ่อเนี่ยเขาจะตัดสินกันวันนี้เพราะว่า เนี่ยกรรมการก็กำลังตัดสินกันอยู่นะครับในงานก็จะมีบูธสำหรับที่เป็นอาหารปลาหรือว่าอุปกรณ์เกี่ยวกับปลาคาร์ฟนะครับในในนี้นะครับมีให้ เลือกช็อปกันได้นะครับมีอาหารหลากหลายประเภทนะครับทั้งอาหารนำเข้าแล้วก็อาหารในประเทศไทยนะครับสินค้าบางตัวก็แนะนำให้ใช้ครับเดี๋ยวเรามาดูแกรนด์แชมป์กันครับตอนนี้แกรนด์แชมป์ก็ มีผลออกมาแล้วนะครับว่าตัวไหนได้แกรนนะครับ แกรนด์แชมป์ปีนี้ก็เป็นซันเก้นะครับ เป็นซันเก้นะครับ
อ๋อลองแสงเฉยๆลอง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 มันคุ้นบ้านใหม่ก่อน
ไซส์ก็ แปดสิบนะครับ แปดสิบ บี ยู ตัวนี้เป็นซันเก้นะครับ ซันเก้ที่ body ดีมากนะครับมี การวางดำ วางดำในแต่ละจุด balance นะครับ เป็นซันเก้สามตอนนะครับถ้าดูดีๆแล้วเป็นซันเก้สามตอนมีตอนแดงอยู่สามตอนแล้วก็มีดำวางสลับนะครับตั้งแต่หัวยันท้าย ผิวดีครับตัวนี้ body หนาล่ำเลย น่าจะเต็มไซส์นะครับตัวนี้ แปดสิบ เดี๋ยวเรามาดู ในจุดอื่นกันบ้างนะครับ ตอนนี้ ผลรางวัลที่ออกมาก็น่าจะเป็นแกรนด์แชมป์เพียงหนึ่งตัวนะครับ พี่เจนขอสัมภาษณ์หน่อยสิ
ว่า
อ่าขอความคิดเห็นเกี่ยวกับแกรนด์แชมป์ปีนี้หน่อย
ก็สวยดีครับ
สวยดีเป็นซันเก้
เป็นซันเก้ของซาไก
จาก จากไกล
ผมกำลังจะหา information อยู่
<laughs>
ว่าแบบอ่ะมันอายุเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า แต่ว่ารอบนี้คือเต็มไซส์คือแปดสิบใช่ไหมพี่
สายพันธุ์ ใช่ครับ
แปดสิบ
เพราะนั้นคือ เจ็ดสิบห้า คือจริงๆ การแชมเปี้ยนอะ รอบปีนี้คือเขาไล่ตั้งแต่ ห้าสิบห้า ขึ้นไปเลย
อืม
ว่าคือดูทุกไซส์ แล้วตัวไหนสวยที่สุดในไซส์ไหนก็แล้วแต่ ก็อยู่ที่กรรมการระโบด
อ่า
มากกว่า
ครับ
ไม่ได้โฟกัสไปที่ แปดสิบ
อ่าอ่า
ทั้งที่ candidate รอบสุดท้ายเนี่ยกลายเป็น เจ็ดสิบห้า กับแปดสิบ
อืม อืม
มาลบกันก็คือโคกุกับซันเก้
ครับ อ๋อ
อ่าประมาณนั้น
นี่ถ้าไปคุยส่งเนี่ยไปคุยได้เป็นแคนดิเดตแน่นอนเลยนะ
น่าอยู่ขอบกระดานครับ ขอบกระดาน
<laughs> ขอบคุณพี่เจนมากเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับอันนี้ก็ได้ไป หนึ่งคอนเทนต์ไป อ่าเดี๋ยวไปไปดูกันต่อ
เดี๋ยวถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราไปเจอ YouTube ท่านอื่นอ่ะเดี๋ยวเราไปทักเขา
คนอื่นอ่าอ่า อ่า
ทักเลยพี่ไปทักเลยไม่รู้จักก็ไม่เป็นไร
อ่านี่นี่ก็เป็นพี่นิพี่นิมิตพี่นิมิตเดี๋ยวไปหาพี่นิมิต
ไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรพี่
อ่า อันนี้ก็กรรมการก็กำลังตัดสินปลาในแต่ละบ่ออยู่นะครับซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปยุ่งวุ่นวายได้นะครับ เขาจะเปิดให้ชมในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บูธของนิมิตนะครับ Purpose นะครับ อาหารปลาโลมานะครับ เป็นอาหารนำเข้า จากประเทศจีนนะครับซึ่งทางฟาร์มก็ใช้ยี่ห้อนี้อยู่นะครับสำหรับทางฟาร์มหลักๆก็จะใช้ตัวซูเปอร์ซีรีส์ตัวนี้นะครับเป็นสูตรเร่งโตซึ่งให้ผล ของการโตของปลาโตไซดีมากนะครับ แล้วก็อาหาร base ก็จะเป็นตัวฟาร์มยูทนะครับ ฟาร์มยูทที่ฟาร์มใช้นะครับเป็นอาหารปลาทั่วไปที่ทางฟาร์มไปโค่ยใช้อยู่นะครับ แนะนำลูกค้านะครับอาหารราคากลางๆแต่ให้คุณภาพที่ ดีที่ดีเลยนะครับเป็นอาหารที่แนะนำครับส่วนนี้ก็เป็นน้องๆจากทางนิมิตนะครับ ที่เข้ามาดูแลบูธวันนี้นะครับน้องเอิร์ธกับน้องเจีย พามาดูครับกิจกรรมของนิมิตนะครับ อ่าเป็นธรรมสบะ super sale นะครับตัวละ สามพัน สี่ตัว หนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้าซื้อห้าตัวจะเหลือ ห้าพัน นะครับ อันนี้ก็เป็นปลาตัวอย่างนะครับในบ่อ เดี๋ยวตักให้ชมครับธรรมสบะ อันนี้จากฟาร์มอะไรเนี่ย
อันนี้เป็น เอ็น เอ็น ดี ครับพี่
อ่า เอ็น เอ็น ดี
โอ้
เป็นธรรมสบะจากอ่า เอ็น เอ็น ดี นะครับ ธรรมสบะว่ายไวกว่าปลาคาร์ฟ ดังนั้นเนี่ยเขาจะแย่งอาหารปลาคาร์ฟกินได้อยู่แล้วพวกนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับลูกค้าที่ ลังเลนะครับว่าปลาสายพันธุ์เนี้ยธรรมสบะเนี่ยเลี้ยงรวมกับปลาคาร์ฟหรือปลาอื่นได้ไหมถามว่าได้แน่นอนนะครับเพราะว่า ครีบว่ายเขาเป็นทรงครีบปลาทูบ่งบอกว่าเป็นปลาที่ว่ายไวอยู่แล้วนะครับ กิจกรรมนี้สำหรับ super sale นี่มีเฉพาะวันนี้วันเดียวไหม
มีเฉพาะวันนี้กับวันพรุ่งนี้ เฉพาะในงานประกวดปลาเท่านั้นค่ะ
เอาเฉพาะในงาน ถ้าไปที่หน้าฟาร์มก็อาจจะลดอีกครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ เออเฮ้ยลดสามสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์
จากราคาจากแปดพัน
เปอร์เซ็นต์ครับผม อ่าหน้าฟาร์มอยู่ที่ตัวละ แปดพัน แล้วก็ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือที่ ห้าพันหกร้อย แต่ถ้าซื้อเยอะก็สามารถคุยกันคุยกันได้ครับผมคุยกันได้
มาหน้างานถูกสุดแล้ว
เอ่อแต่ถ้าหน้างานถูกสุดแล้วครับผมพร้อมไปซื้อด้วยไป
ก็ฝากแนะนำฟาร์ม
ครับผม
นิมิต Koi Farm หน่อยครับ
อ่าในมิตร Koi Farm นะครับผมตั้งอยู่ที่อำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมเป็นฟาร์มปลาคาร์ฟ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับมีทั้งปลาอาหารแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆจุลินทรีย์ยามีครบวงจรเลยครับผมไปที่นิมิตจบที่เดียวเลยครับผม แล้วก็นี่มีปลายโค้ยด้วยนะครับปลายโค้ยใกล้ๆกันอยู่กาญจนบุรีครับผม
ว่างๆไว้มาได้ ทั้งสองที่ครับฟาร์มพี่ฟาร์มน้อง
ครับ
<laughs> อันนี้ก็ กรรมการก็กำลังตัดสินกันอยู่นะครับสำหรับปลาบ่อนะครับ ก็จะไล่ตัดสิน ตาม รางวัลนะครับก็จะมี แกรนด์แชมป์ตัดตัดสินได้แล้วก็จะเป็นรางวัลเมเจอร์อะไรต่อนะครับ นี่ก็จะเป็นปลา ปลาบ่อไซส์ หกสิบห้าไซส์เจ็ดสิบนะครับก็จะมี อ่าจริงๆเราสามารถดูตรงตรงป้ายป้ายรูปนี้ได้นะครับว่า อ่าเป็นไซส์อะไรนะครับไซส์หกสิบไซส์หกสิบห้าไซส์ หกสิบนะครับก็จะมีรหัสของแต่ละอย่างบอกไว้นะครับเดี๋ยวถ้าหากว่าอ่าปลาตัวไหนได้รางวัลนะครับเขาก็จะมีสติกเกอร์แปะอยู่แถบด้านล่างนะครับจริงๆตอนนี้สติกเกอร์ที่แปะตอนนี้คืออ่าวัดไซส์แล้วผ่านนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรางวัลเนี่ยก็จะเป็นสติกเกอร์อีกรูปแบบหนึ่งที่แปะ แปะตรงนี้ เราก็จะรู้ว่าอ่าปลาตัวไหนได้รางวัลนะครับสำหรับปลาปีนี้นะครับเป็นปลาบ่อเนี่ยอ่าเหมือนจะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบ่อนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะเลยนะครับสำหรับปลาบ่อสำหรับปลาถุงก็สอง ร้อยหกสิบห้า ตัวถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยในในความผิดพลาดตรงนี้นะครับ อนอกจากรายละเอียดของปลาที่บอกในแต่ละบ่อแล้วนะครับ ว่าแต่ละบ่อมีปลาตัวไหนบ้างนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นประเภทกับไซส์นะครับ สติกเกอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นสติกเกอร์เช็คนะครับ เช็คไซส์เวลาปลาที่เอามาลงบ่อพวกนี้นะครับ จะมีกรรมการมาเช็คไซส์นะครับ ถ้าเช็คไซส์ผ่านไม่เกินไม่เกินนี้นะครับ ก็จะถูกนะครับ ถ้าไม่ผ่านก็ถูก disqualify ไปนะครับ ซึ่งเราจะทำให้อ่าเขาเรียกว่ามีมาตรฐานนะครับของการประกวด เพราะบางตัวเนี่ยอาจจะเกินมา ครึ่งเซนหรือเซนหนึ่งก็ถือว่าเป็นการ ได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับ ดังนั้นปลาเนี่ยจะต้องอยู่ในเกณฑ์ของเขานะครับ อย่าง ห้าสิบเนี่ยถ้า สี่สิบแปด ได้ แต่ ห้าสิบเอ็ด ไม่ได้นะครับ ต้องห้ามเกิน ห้าสิบ ส่วนกรรมการนะครับก็จะมีกรรมการจากหลายกลุ่มนะครับ ทั้งเป็นกรรมการจากทาง ที เอ็น พี เอ นะครับ กรรมการจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็กรรมการจาก แซด เอ็น เอ นะครับ แล้วก็มีกรรมการจากผู้ทรงคณาวุฒินะครับ ที่เป็นนักเลี้ยงนะครับ มีอยู่ประมาณ สี่ห้า กลุ่มนะครับ ที่เข้ามาตัดสินรางวัลปลาประกวดในครั้งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรางวัลนะครับสำหรับงานประกวด All Thailand Combined Koi Show นะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่จัดขึ้นที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ ในวันเสาร์ที่ สิบห้า แล้วก็วันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรางวัลนะครับรางวัลด้านบนก็จะเป็นรางวัล Grand Champ นะครับ มีรางวัล Grand Champion นะครับ มี รอง Grand Champ นะครับ แล้วก็ Young Grand Champion นะครับ แล้วก็เป็น รางวัลโคคุเกียวนะครับ Male Champion รางวัลฮานะแชมเปี้ยนนะครับ ส่วนรางวัล พวกนี้ก็จะเป็นรางวัล major นะครับ ด้านขวาเป็น major นะครับ น่าจะมีมากกว่า หนึ่งร้อย รางวัลนะครับสำหรับงานนี้ ส่วนรางวัลด้านซ้ายตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นรางวัล winner นะครับ ในแต่ละสายนะครับ แล้วก็รอง winner ที่ สอง ที่ สาม ไปนะครับ จะเป็นรางวัลเล็กอยู่ด้านโน้นนะครับ ส่วนรางวัลที่ขึ้นรับบนเวทีส่วนใหญ่ก็จะเป็นรางวัล major ขึ้นไปนะครับ นี่ก็เป็นบ่อของทางทีมงาน ที เค ดี ซี นะครับ โซว่าตัวนี้นะครับ very good เลย ห้าสิบห้า เซนนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับตัวนี้ แต่ถ้าไปโค่ยมารับรองตัวนี้กากบาทชื่อทิ้งแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง
ขอที่สองก็ได้นะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นพี่เล็กนะครับ จากสุพิมพ์โค่ยฟาร์มนะครับ อันนี้ก็เป็นน้องพนิษฐ์บูมนะครับ อยู่กลุ่ม ที เค ดี ซี นะครับ
เป็นพันธมิตรกับไปโค่ย
สุดยอด <laughs> แนะนำตัวหน่อย อันนี้ก็พี่เคนะครับสุพีมโค่ยฟาร์ม ทีมงาน ที เค ดี ซี นะครับอลองให้ความคิดเห็น Grand Champion ของวันนี้หน่อย
เอ่อ Grand Champion ในวันนี้คือ body body ที่ผมมองคือ peak peak มากสมสัดส่วนในไซส์ แปดสิบ บุนะครับ แล้วที่ชนะกับคู่ candidate รู้ยัง candidate เป็นตัวไหน candidate จริงๆ เป็นแชมป์โลกงานยังยังเอ่อ Young Koi Show ที่ All Japan มาก่อนนะ แล้วก็ปีนี้เขาไซส์ เจ็ดสิบห้า เจ้าของก็ให้ ship เข้ามามาแข่งที่งานนี้เนาะแต่ด้วยไซส์อ่ะ เจ็ดสิบห้า บุ ซึ่งอาจจะประมาณสัก เจ็ดสิบสี่ เซน มาเจอกับปลา แปดสิบ ที่เต็มฟอร์ม เพราะนั้นก็ผมมองว่าก็เด็ดขาดในการตัดสินสำหรับปลาซันเก้ตัวนี้ที่เอาชนะแชมป์โลกงาน Young Koi Show มาได้สุดยอดเลยครับ สมศักดิ์ศรี
โอเคครับ ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นของพี่เคนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสำหรับวันเสาร์นะครับสำหรับการตัดสินปลาบ่อนะครับ คนก็อาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ที่เป็นการประกวดปลาถุงนะครับก็จะบรรยากาศคึกคื้นมากกว่านี้นะครับสำหรับพี่ๆนักเลี้ยงนะครับที่ชื่นชอบในการเลี้ยงปลาคาร์ฟแล้วก็อยากพิสูจน์ฝีมือตัวเองนะครับพิสูจน์ฝีมือการเลี้ยงของตัวเองเวทีนี้ก็เป็นอีกเวทีหนึ่งครับที่จะให้พี่ๆลองเอาความสามารถของตัวเองมาทดสอบดูนะครับว่าสิ่งที่พี่คิดกับสิ่งที่พี่เลี้ยงอยู่เนี่ยในตามหลักสากลมันไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ก็ไปโค่ยฟาร์มก็ส่งพี่ๆเข้ามาดูบรรยากาศแล้วก็ขอตัวลาเพียงแต่เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ